สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกภาพการลงทุนของปี สองพันยี่สิบหก กันนะครับ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นปีที่ทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมาก ๆ ในเวลาเดียวกัน
ใช่เลยค่ะ
คือข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยไม่ว่าจะจาก เจ พี Morgan InnovestX หรือแม้แต่ตัวเลขล่าสุดจากธนาคารแห่งประเทศไทยเอ่อมันชี้ไปในทางเดียวกันหมดเลย ว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า พรมแดนใหม่ของการลงทุน
เป็นคำที่น่าสนใจมากนะคะ พรมแดนใหม่
ครับ ซึ่งมันมีพลังขับเคลื่อนใหญ่ ๆ ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอยู่เบื้องหลัง วันนี้เราเลยจะมาลองสกัดภาพใหญ่ของโลก แล้วค่อยๆ ซูมเข้ามาที่ภาพของประเทศไทย เพื่อดูว่าในฐานะนักลงทุน เราจะเตรียมตัวรับมือกับความเปลี่ยนแปลงนี้ได้ยังไงบ้าง
น่าสนใจมากค่ะ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงที่ว่านี่แหละค่ะ เพราะภาพที่เรากำลังจะเห็นคือ โลกที่กำลังพุ่งทะยานไปข้างหน้าด้วยการลงทุนมหาศาลในเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ
ครับ
สวนทางกับภาพเศรษฐกิจไทยที่กำลังต่อสู้กับปัญหาเชิงโครงสร้างภายในประเทศอยู่ การทำความเข้าใจความขัดแย้งตรงนี้ล่ะค่ะ คือหัวใจสำคัญของการวางกลยุทธ์ในปี สองพันยี่สิบหก เลย
งั้นเรามาเริ่มที่ภาพใหญ่ของโลกกันก่อนเลยดีกว่าครับ เจ พี Morgan เขาบอกว่ามี สาม พลังขับเคลื่อนหลักๆ ที่จะเปลี่ยนโลกการลงทุนไปแบบถาวรเลย
ค่ะล่ะ
คือการปฏิวัติ เอ ไอ การแตกขั้วของเศรษฐกิจโลก และเงินเฟ้อเชิงโครงสร้าง ผมอยากเริ่มที่เรื่องที่ร้อนแรงที่สุดอย่าง เอ ไอ ก่อนเลยครับ
ได้เลยค่ะ
ผมไปเจอข้อมูลเรื่องงบลงทุนหรือ CAPEX ด้าน เอ ไอ ของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่มา คือตัวเลขมันโอ้โหน่าเหลือเชื่อมาก จาก หนึ่งจุดห้า แสนล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสาม เขาคาดว่าจะพุ่งไปถึง ห้า แสนล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบหก
ห้าแสนล้าน
ครับ เพิ่มขึ้นกว่า สาม เท่าใน สาม ปี
โห ตัวเลขระดับนั้นมันสะท้อนว่านี่ไม่ใช่แค่กระแสชั่วคราวอีกต่อไปแล้วนะคะ แต่มันคือการปฏิวัติอุตสาหกรรมรอบใหม่จริง ๆ การลงทุนเม็ดเงินมหาศาลขนาดนี้หมายความว่า บริษัทเหล่านี้เดิมพันอนาคตทั้งหมดไว้กับ เอ ไอ แล้ว และมันจะสร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วทุกวงการแน่นอน
ที่เห็นภาพชัดที่สุดเลยนะครับ ก็คือโปรเจกต์ที่ชื่อ Stargate ของ OpenAI ที่ผมอ่านเจอมา คือสเกลมันใหญ่มาก จนต้องขอถามเลยครับ เขาจะลงทุนถึง ห้า แสนล้านดอลลาร์ เพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน สิบ กิกะวัตต์
สิบ กิกะวัตต์
สเกลขนาดนี้มันหมายความว่าอะไรในทางปฏิบัติครับ มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าอุตสาหกรรมพลังงานไปเลยหรือเปล่า
เปลี่ยนแน่นอนค่ะ สิบ กิกะวัตต์นี่เทียบเท่ากับโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ประมาณ สิบ โรงเลยนะคะ นี่คือการบอกเป็นนัยว่า เอ ไอ จะกลายเป็นผู้บริโภคพลังงานรายใหญ่ที่สุดของโลกในอนาคตอันใกล้ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากสำหรับนักลงทุน
จุดเปลี่ยนยังไงครับ
คือจากเดิมที่เรามองหาแค่บริษัทที่พัฒนาซอฟต์แวร์ เอ ไอ ตอนนี้โอกาสการลงทุนได้ขยายไปสู่กลุ่มที่เรียกว่า ผู้สร้างโครงสร้างพื้นฐานหรือ infrastructure enablers แล้วค่ะ
อ๋อ Infrastructure Enablers ขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันครอบคลุมอะไรบ้าง
มันคือทุกอย่างที่ทำให้ เอ ไอ ทำงานได้ค่ะ ตั้งแต่บริษัทผลิตไฟฟ้า ผู้สร้างโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะหรือ Smart Grid เพื่อจัดการพลังงานมหาศาล บริษัทผลิตชิปประมวลผลที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ไปจนถึงเทคโนโลยีระบบระบายความร้อนสำหรับ Data Center
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับบทวิเคราะห์ของ InnovestX เลยนะคะ ที่เขามองว่า Data Center และ Smart Grid จะเป็นธีมการลงทุนที่สำคัญมากในไทยปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเราจะกลับมาคุยเรื่องนี้กันอีกทีค่ะ
เข้าใจเลยครับ แต่ผมว่ามันก็มีด้านมืดที่น่ากังวลเหมือนกันนะ ที่น่าทึ่งคือผลกระทบข้างเคียงครับ เอ ไอ รุ่นใหม่ๆ นี่คือปีศาจกินพลังงานและทรัพยากรเลย
ใช่ค่ะ
ข้อมูลชี้ว่าการถามคำถามเดียวกับ เอ ไอ อาจใช้พลังงานมากกว่าการค้นหาใน Google ถึง หกสิบ เท่า และความต้องการน้ำเพื่อระบายความร้อนให้ Data Center ก็กำลังจะพุ่งขึ้นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ในบางพื้นที่ มันกำลังสร้างความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อมในระดับที่เราไม่เคยเจอมาก่อน
สัตว์ไหนที่สามารถแก้ปัญหาคอขวดตรงนี้ได้ ก็จะเป็นผู้ชนะในระยะยาวเช่นกันค่ะ
โอเคครับ งั้นเราไปต่อกันที่พลังขับเคลื่อนที่ สอง คือการแตกขั้วของโลก หรือ fragmentation
ค่ะ
นี่คือการเปลี่ยนจากยุค globalization ที่เน้นของถูกไปสู่ยุค resilience ที่เน้นความมั่นคงของห่วงโซ่อุปทานแทน ตัวเลขที่ชัดเจนมากคือสหรัฐลดการนำเข้าจากจีนจาก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วหันไปผลิตในประเทศ หรือย้ายฐานไปประเทศเพื่อนบ้านแทน
อือฮึ
ผมสงสัยว่าการที่โลกหันมาลงทุนเพื่อความมั่นคงและความขัดแย้งแบบนี้ มันจะไปสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจที่ไหนได้บ้างครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะทุกวิกฤตมันมีการย้ายฐานของความมั่งคั่งเสมอ ในภาพใหญ่เราจะเห็นผู้ชนะและผู้แพ้ที่ชัดเจนขึ้น ผู้ชนะก็คือประเทศและภูมิภาคที่เป็นทางเลือกใหม่นอกเหนือจากจีน
เช่นที่ไหนบ้างครับ
อย่างเช่น อินเดียและไต้หวันที่กลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีแห่งใหม่ หรือแม้กระทั่งภูมิภาคอเมริกาใต้ ที่จู่ๆก็กลายเป็นแหล่งยุทธศาสตร์สำคัญของโลก เพราะเป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญมาก ทั้งทองแดงที่จำเป็นต่อการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด และลิเธียมที่เป็นหัวใจของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า
แล้วในยุโรปล่ะครับ เห็นว่าเยอรมนีเปลี่ยนนโยบายครั้งใหญ่เลย จากยุคปันผลแห่งสันติภาพ มาสู่การลงทุนเพื่อความขัดแย้ง
ใช่ค่ะ Conflict Capex
เรื่องนี้จะส่งผลกระทบในวงกว้างแค่ไหนครับ
ผลกระทบมหาศาลเลยค่ะ การที่เยอรมนีซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ประกาศเพิ่มงบกลาโหมเป็น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ภายในปี สองพันยี่สิบเก้า มันคือการส่งสัญญาณว่ายุคของการลดงบการทหารได้จบลงแล้ว
ครับ
เงินทุนจำนวนมหาศาลจะไหลเข้าสู่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ความมั่นคงทางไซเบอร์ และเทคโนโลยีทางทหาร ซึ่งจะกลายเป็นธีมการลงทุนที่สำคัญในยุโรปไปอีกหลายปี และเรื่องนี้ก็สอดคล้องกับธีมสงครามการค้าของ InnovestX ที่มองว่าการเผชิญหน้าระหว่างขั้วอำนาจตะวันตกกับกลุ่ม BRICS จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
มาถึงธีมสุดท้ายของภาพใหญ่ระดับโลก คือเงินเฟ้อเชิงโครงสร้าง ตรงนี้ผมมีคำถามครับ คือเราเห็นธนาคารกลางทั่วโลกขึ้นดอกเบี้ยสู้กับเงินเฟ้อจนตัวเลขมันเริ่มชะลอลงแล้ว แต่ทำไม เจ พี Morgan ถึงยังมองว่ามันเป็นความเสี่ยงระยะยาวอยู่ มันมีปัจจัยอะไรใหม่เข้ามาหรอครับ
มีค่ะ และเป็นปัจจัยที่แก้ยากกว่าเดิมด้วย เหตุผลที่เงินเฟ้อในรอบต่อไปจะเหนียวกว่าเดิม มาจาก สอง สาเหตุหลักๆ
ครับ
หนึ่ง คือ นโยบาย onshoring หรือการย้ายฐานการผลิตกลับประเทศ ที่เราคุยกันไปตะกี้นี้แหละค่ะ พอการผลิตย้ายจากประเทศที่ค่าแรงถูกมากๆ มาอยู่ในประเทศที่ค่าแรงสูง ต้นทุนสินค้ามันก็สูงขึ้นโดยโครงสร้าง
อ๋อ เข้าใจครับ
สอง คือ ปัญหาหนี้สาธารณะที่สูงเป็นประวัติการณ์ในหลายประเทศ สิ่งนี้อาจนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่า financial repression
Financial repression ฟังดูซับซ้อนนะครับ มันคืออะไรครับ
อธิบายง่าย ๆ นะคะ มันคือสถานการณ์ที่รัฐบาลอาจจะยอมให้เงินเฟ้อสูงกว่าเป้าหมายนิดหน่อยไปเรื่อย ๆ เพื่อให้มูลค่าที่แท้จริงของหนี้สินมหาศาลที่ตัวเองก่อไว้ มันลดลงไปตามกาลเวลา
เหมือนกับปล่อยให้เงินเฟ้อช่วยจ่ายหนี้
พูดแบบนั้นก็ได้ค่ะ ซึ่งมันหมายความว่าถ้าเราถือเงินสดไว้เฉยๆ มูลค่าของมันจะถูกกัดกร่อนไปอย่างช้าๆ แต่แน่นอน
โอ้โห เข้าใจเลยครับ มันเหมือนกับภาษีที่มองไม่เห็น แล้วในภาวะแบบนี้นักลงทุนควรจะปรับตัวยังไงครับ การถือเงินสดเยอะๆ กลายเป็นความเสี่ยงไปเลย
ถูกต้องค่ะ กลยุทธ์ที่สำคัญคือการเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์จริง หรือ real assets ให้มากขึ้นค่ะ สินทรัพย์กลุ่มนี้ก็เช่น อสังหาริมทรัพย์ โครงสร้างพื้นฐาน พลังงาน และสินค้าโภคภัณฑ์
เพราะมูลค่ามันจะสูงขึ้นตามเงินเฟ้อ
ใช่ค่ะ รวมถึงสินทรัพย์ทางการเงินที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันเงินเฟ้อโดยเฉพาะ อย่างเช่นตราสารหนี้ชดเชยเงินเฟ้อหรือ TIPS ในสหรัฐค่ะ
โอเคครับ นั่นคือภาพใหญ่ของโลกที่ดูจะขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและความขัดแย้งเป็นหลัก ทีนี้เราลองหันกล้องกลับมาที่ประเทศไทยกันบ้างครับ
ค่ะ
ข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยล่าสุดทำให้ผมค่อนข้างกังวลเลย เขาคาดการณ์ว่า จี ดี พี ไทยปี สองพันยี่สิบหก จะโตแค่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ซึ่งชะลอตัวลงจากปี สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า อย่างเห็นได้ชัด ตัวเลขนี้มันสะท้อนอะไรอยู่ครับ
ตัวเลข หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์นี้มันไม่ใช่แค่การชะลอตัวธรรมดานะคะ แต่มันเป็นสัญญาณเตือนถึงความท้าทายเชิงโครงสร้างที่สะสมมานาน และกำลังแสดงผลออกมาอย่างรุนแรง ขณะที่โลกกำลังวิ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูง เศรษฐกิจไทยกลับเหมือนกำลังวิ่งฝ่าโคลนอยู่ ซึ่งโคลนที่ว่านี้ก็มีอยู่หลายชั้นเลยค่ะ
เรามาเจาะลึกโคลนแต่ละชั้นกันหน่อยดีกว่าครับ จากบทวิเคราะห์ของ InnovestX ประเด็นแรกที่น่ากังวลมากคือ K-shape recovery
รวยกระจุกจนกระจาย
ใช่ครับ ข้อมูลจาก World Bank บอกว่าไทยมีความเหลื่อมล้ำสูงที่สุดในภูมิภาค โดยคนรวย สิบเปอร์เซ็นต์ถือครองความมั่งคั่งถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด
ใช่ค่ะ และความเหลื่อมล้ำที่สูงขนาดนี้มันสร้างภาพลวงตาทางเศรษฐกิจให้กับนักลงทุนได้เลยนะคะ คือเราอาจจะเห็นตัวเลขการบริโภคโดยรวมดูไม่แย่ แต่จริง ๆ แล้วมันขับเคลื่อนโดยคนกลุ่มเล็กนิดเดียว
หมายความว่าบริษัทที่เจาะตลาดมวลชนอาจจะลำบากกว่าที่เห็น ครับ มันหมายความว่าเราจะดูแค่ภาพรวมเศรษฐกิจไม่ได้อีกต่อไป แต่ต้องเจาะลึกลงไปว่าบริษัทนั้นๆ ขายของให้ใคร แล้วนอกจากความเหลื่อมล้ำมีความท้าทายอะไรอีกบ้างครับ
อีกสองเรื่องใหญ่ที่กระทบคนไทยในวงกว้างมาก ๆ คือ อาชญากรรมไซเบอร์ และภัยธรรมชาติค่ะ
ครับ
เรื่องอาชญากรรมไซเบอร์นี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ แล้วนะคะ ความเสียหายจากบัญชีม้าอย่างเดียวนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ก็ปาเข้าไปกว่า หนึ่งแสนล้านบาท มันบั่นทอนความเชื่อมั่นในระบบการเงิน และสร้างต้นทุนแฝงให้กับเศรษฐกิจมหาศาล
น่ากลัวตรงที่ว่าภัยพวกนี้มันใกล้ตัวเรากว่าที่คิดมากครับ ทุกวันนี้แค่เรากดลิงก์ผิดอันเดียว เงินในบัญชีก็อาจจะหายไปได้ในไม่กี่นาที
จริงค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวของนักลงทุนอีกต่อไป แต่เป็นความเสี่ยงในชีวิตประจำวันของทุกคน ส่วนเรื่องภัยธรรมชาติก็มีคำเตือนจาก เอ็น โอ โอ เอ เรื่องปรากฏการณ์ลานีญาซึ่งอาจนำมาซึ่งน้ำท่วมและภัยแล้งที่รุนแรงขึ้น
ถูกต้องค่ะ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้มันซ้ำเติมปัญหาของภาคเกษตรและกลุ่มคนเปราะบางให้หนักหน่วงยิ่งขึ้นไปอีก ฟังดูแล้วภาพรวมอาจจะน่ากังวล แต่ในอีกด้านหนึ่ง ภาครัฐเองก็พยายามออกมาตรการต่างๆ เพื่อเข้ามาประคองสถานการณ์เช่นกัน
ใช่ครับ InnovestX ก็พูดถึงมาตรการของรัฐบาลไว้เหมือนกัน มีทั้งมาตรการกระตุ้นระยะสั้น อย่างโครงการคนละครึ่ง plus หรือการค้ำประกันสินเชื่อให้ เอส เอ็ม อี
ค่ะ
และการลงทุนระยะยาวในโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ อย่าง Land Bridge มูลค่าเกือบล้านล้านบาท ที่จะเปิดประมูลในปี สองพันยี่สิบหก แต่คำถามก็คือ มาตรการเหล่านี้จะเพียงพอที่จะดึงเศรษฐกิจไทยให้หลุดจากโคลนได้หรือไม่
นั่นคือคำถามสำคัญค่ะ มาตรการระยะสั้นอาจจะช่วยพยุงกำลังซื้อได้บ้าง แต่หัวใจจริง ๆ อยู่ที่โครงการระยะยาว ว่าจะสามารถดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ และยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศได้จริงหรือไม่ ซึ่งต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ
เอาละครับ หลังจากที่เราเห็นภาพที่แตกต่างกันสุดขั้ว ทั้งภาพโลกที่กำลังก้าวกระโดดด้วย เอ ไอ และภาพไทยที่กำลังแก้ปัญหาภายใน คำถามสำคัญที่สุดก็คือ แล้วกลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมในปี สองพันยี่สิบหก ควรจะเป็นอย่างไร เราจะเชื่อมสองโลกนี้เข้าด้วยกันยังไงครับ
เราสามารถสังเคราะห์คำแนะนำจากทั้งสองแหล่งข้อมูลเพื่อสร้างกลยุทธ์ที่ครอบคลุมได้ค่ะ ถ้าเริ่มจากภาพใหญ่ เจ พี Morgan เน้นย้ำเลยว่าในยุคที่ตลาดผันผวนและมีความแตกต่างสูงแบบนี้ การบริหารจัดการเชิงรุกหรือ active management
ครับ
และการคัดเลือกหุ้นรายตัวที่มีความแข็งแกร่งจริง ๆ หรือ high conviction จะมีความสำคัญมากกว่าการลงทุนตามดัชนีเฉย
แล้วธีมหลักๆ ที่เขามองในระดับโลกล่ะครับ
ๆ ก็จะสอดคล้องกับ สาม พลังขับเคลื่อนที่เราคุยกันไปตอนต้นค่ะ คือ หนึ่ง. ลงทุนในกลุ่มผู้นำเทคโนโลยี และผู้สร้างโครงสร้างพื้นฐาน AI สอง. มองหาโอกาสในอุตสาหกรรมที่ได้ประโยชน์จากการแตกขั้วของโลก
อย่างเช่นกลุ่มป้องกันประเทศในยุโรป
ใช่ค่ะ หรือกลุ่มพลังงานและกลุ่มแร่ธาตุสำคัญในภูมิภาคที่กำลังมาแรงอย่างอเมริกาใต้ อินเดีย และไต้หวัน และ สาม. คือเพิ่มสัดส่วนในสินทรัพย์จริงหรือ real assets เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อเชิงโครงสร้างค่ะ
ฟังดูแล้วกลยุทธ์สำหรับตลาดโลกจะเน้นไปที่การเติบโตจากเทคโนโลยีและภูมิรัฐศาสตร์เป็นหลักนะครับ แต่พอมองกลับมาที่ตลาดไทย InvestX แนะนำให้ผสมผสาน สาม ธีมหลักเข้าด้วยกัน
ค่ะ
ซึ่งดูจะเน้นปัจจัยภายในประเทศเป็นส่วนใหญ่เลย ทั้ง earnings play คือหุ้นที่ผลประกอบการดี หุ้นที่ได้ประโยชน์จากวัฏจักรดอกเบี้ยขาลง และหุ้นที่ได้อานิสงส์จากมาตรการรัฐ
อือหือ
ผมสงสัยว่าการเน้นปัจจัยในประเทศที่ดูค่อนข้างเปราะบางแบบนี้ มันจะไม่เป็นการเสี่ยงเกินไปหรือครับ เทียบกับการลงทุนในธีม AI ระดับโลกที่ดูจะมีอนาคตที่ชัดเจนกว่า
ได้ว่าเครื่องยนต์ขับเคลื่อนการเติบโตจากภายในประเทศเรา ยังไม่แข็งแกร่งเท่าที่ควร แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีโอกาสที่น่าสนใจซ่อนอยู่ หากเรามองให้ลึกลงไป
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
อย่างธีมดอกเบี้ยขาลง InnovestX ยกตัวอย่าง Centel GPSC MTC ถ้าเราเจาะไปที่ GPSC ที่เป็นโรงไฟฟ้า การลดดอกเบี้ยมันช่วยลดต้นทุนทางการเงินมหาศาลของเขาได้โดยตรงทำให้กำไรดีขึ้นแม้รายได้จะเท่าเดิม
อ๋อ ครับ
หรือ MTC ที่ทำธุรกิจสินเชื่อ เมื่อต้นทุนทางการเงินลดลง เขาก็สามารถทำกำไรจากส่วนต่างดอกเบี้ยได้มากขึ้น นี่คือการมองหาประโยชน์โดยตรงจากนโยบายการเงินในประเทศค่ะ
น่าสนใจครับ และธีมที่ได้ประโยชน์จากมาตรการรัฐล่ะครับ อย่างกลุ่มค้าปลีก CPAXT หรือ CPAL ที่จะได้ประโยชน์จากคนละครึ่ง อันนี้ดูจะเป็นปัจจัยระยะสั้นมาก ๆ เลย ความยั่งยืนมันอยู่ตรงไหนครับ
ถูกต้องค่ะว่ามันเป็นปัจจัยระยะสั้น แต่ในภาวะที่เศรษฐกิจโดยรวมชะลอตัว การมีกระแสเงินสดเข้ามาในระบบจากมาตรการของรัฐ มันก็เหมือนน้ำหล่อเลี้ยงที่ช่วยให้บริษัทเหล่านี้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้
ครับ
และอาจสร้างโอกาสในการเข้าซื้อในช่วงที่ราคาหุ้นยังไม่สะท้อนปัจจัยบวกนี้เต็มที่ แต่จุดที่ฉันคิดว่าน่าสนใจที่สุด และเป็นจุดเชื่อมระหว่างภาพโลกกับภาพไทยจริง ๆ อยู่ที่ธีมสุดท้ายค่ะ
ซึ่งก็คือกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมและโรงไฟฟ้า ที่จะได้ประโยชน์จากนโยบายหนุน Data Center ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ บริษัทอย่าง WHA อมตะหรือ Gulf กำลังจะกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญในธีม Infrastructure Enablers ของ Thailand นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการเชื่อมโยงกระแสการลงทุน AI ระดับโลก ให้กลายมาเป็นโอกาสการลงทุนที่จับต้องได้ในบ้านเรา
อ๋อ คือพอโลกต้องการ Data Center
ใช่ค่ะ เมื่อบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกต้องการตั้ง Data Center ในภูมิภาคนี้ ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกหลัก และบริษัทเหล่านี้คือผู้ที่จะได้รับประโยชน์โดยตรงจากการขายที่ดิน การสร้างโรงงานและการขายไฟฟ้ามหาศาลให้กับ Data Center เหล่านั้น นี่ไม่ใช่แค่เรื่องระยะสั้น แต่เป็นเทรนด์การเติบโตในระยะยาวที่เกาะไปกับกระแสโลกเลยค่ะ
ชัดเจนมากเลยครับ พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยว่า แม้ภาพรวมเศรษฐกิจไทยจะดูท้าทาย แต่ก็ยังมีเกาะแห่งโอกาสที่เชื่อมโยงกับเมกะเทรนด์ของโลกอยู่
ค่ะ
สรุปได้ว่าปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นปีแห่งความแตกต่างอย่างสุดขั้วหรือ divergence จริง ๆ ระหว่างภาพเศรษฐกิจโลกที่พุ่งทะยานด้วยเทคโนโลยี กับภาพเศรษฐกิจไทยที่ต้องแก้ปัญหาภายใน ไปพร้อม ๆ กับการมองหาจุดเชื่อมต่อกับโลกภายนอก
ถูกต้องค่ะ และฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดแบบนี้นะคะ ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้ ได้ฉายภาพกระแสลมหลักทางเศรษฐกิจที่กำลังพัดผ่าน ทั้งในระดับโลกและระดับประเทศ
ครับ
การลงทุนแบบไหน หรือมุมมองแบบไหนที่จะช่วยให้เราสามารถเติบโตไปข้างหน้าได้ ในยุคที่โลกกำลังทุ่มเงินมหาศาลเพื่อสร้างโปรเจกต์ AI ขนาดยักษ์ ขณะที่บ้านเรากำลังมุ่งแก้ปัญหาหนี้สินและกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศเป็นสำคัญ
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ ๆ ด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีความคิดเห็นหรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลย ผมยินดีอ่านทุกคอมเมนต์ครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ